อาหารบ้านเรา เสียบปลาเข็งจาม ปิ้งจาม หอมหอม น่ากินมากเลย ปลานานี่มันด้วยนะ ข้าวใหม่ปลามันนานี่ นาเกี่ยวข้าว เหลืองน่ากินมาก นี่ ว้าว ผู้ใดอยากนำ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ ตำบักหุ่งเตะ ตำบักถั่ว ตำบักแตง แล้วแต่แล้วบัดนี้ เสียบปิ้งจามปลาเข็ง หอมหอม แม่ไปเอาปลาขอนมาแต่บ้าน บ้านนา มาแต่นาของนาเนาะ น่ากินมาก หอมมากเลย อยากบ่พี่น้อง นี่ละกินง่ายๆอีสานบ้านเฮา แนวกินแลง แซ่บแท้เดะล่ะ มีลาบงัวก็กินก็ก็ยังเบื่อ <laughs> กินแบบนี้บ่เบื่อกินได้ทุกมื้อ เมื่อคืนนั้น เมื่อคืนนั้นผูกแขนรับขวัญหลานน้อยเนาะ ก็เอิ้นญาติพี่น้องมากินข้าวนำกัน ก็มีลาบงัวนำเมื่อคืนนี้เนาะ ก็แนวกินก็หลายอย่าง แกงไก่ แกง แกงไก่ใส่หยวกหมู่นี้ล่ะ ใส่ฟักอิหยังซุมนี้ล่ะ ใส่ลูกฟัก มากินแล้วก็แซ่บอยู่ดอก แต่ว่ามันก็เบื่อไวเนาะ เนื้อเนาะ กินแล้วเบื่อไวไวต้องกินแบบนี้ล่ะ กินอาหารแบบบ้านบ้านเราจั่งซี้ กินบ่เบื่อ กินได้ตลอด อาหารบ้านบ้าน หอมหอม หอมมากมาย เสียงรถเกี่ยวข้าวเวินวันเวินวัน รอกลางเดือนก็สิแบะแล้วหมดพู้นละเนาะ คนคิดว่าเขา กลางเดือนไปปลายเดือน แล้วหมด ถ้าแม่นโทรศัพท์มีกลิ่นได้นี่ โอ๊ย รับรองว่าอยากนำแท้ๆ หอมเหลือเกิน <laughs> หอมมากมาก ย่างร้อนร้อนกินกับตำบักหุ่งบักถั่วไปจั่งซั้นล่ะเนาะ ข้าวเหนียวร้อนร้อน เกือบจะสุกดีแล้ว อีกนิดหน่อย จ้า ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ว่ามื้อนี้ปิ้งปลาเข็งจ้ามนี่ล่ะ เสียบปลาเข็ง ปิ้ง หอมอร่อย <laughs> แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ